สวัสดีค่ะ มื้อนี้เพชรก็สิพาไปซื้อของเด้อค่ะ ของขวัญคริสต์มาสยังบ่ทันแล้ว มันบ่ทันแล้ว ก็สิพาไปนอกเมืองค่ะ ไปเอาเลต อ่า ตอนหน้าร้อนเพชรก็ออก อ่า คลิปไปแล้วหน้าร้อนเด้อค่ะ ตอนนี้ก็มาหน้าหนาวค่ะ มาเบิ่งว่าสภาพร้านเป็นจั่งใดค่ะ ร้านเอาเลต ปกติคนหลายเด้อค่ะ แต่ที่นี่โคโรนาเขาเลยจัดให้ว่าช่วงใดช่วงใดเข้าซื้อได้นะคะ <coughs> เพชรกับครอบครัวก็จองเป็นเที่ยงถึงบ่ายสองเด้อค่ะ ก็ได้มาซื้อของตามร้านต่างๆ ก็โชคดีไปค่ะว่าคนบ่หลาย ปกติต้องต่อคิว แต่ตอนนี้เขาจัดระเบียบใหม่ค่ะ เพราะว่าช่วงคริสต์มาสนี่คนจะหลายซื้อของนะคะ ส่วนเอาเลตนี่ก็เป็นร้านต่างๆค่ะ <coughs> โอ้ย ขอโทษขออภัย เป็นหวัด เป็นหวัดค่ะ เพราะว่าอากาศหนาวเด้อค่ะ เป็นร้าน เป็นร้าน เป็นร้านเอาเลตที่มีหลายๆร้านรวมกัน ก็เป็นร้านคล้ายๆกับอยู่ภูเก็ตนะคะ บาดที่นี่เขาก็เฮ็ดเป็นร้าน แต่ว่าย่างไปหาร้านนั้นร้านนี้ก็คือข้างนอกเนาะค่ะเนาะ มีร้านพวกขายสินค้าแบรนด์เนมจั่งซี้ค่ะ ราคาจะต่ำกว่าที่อื่น เพราะว่าเสื้อผ้าบางรุ่นก็ตกรุ่นแล้วจั่งซี้นะค่ะ คนที่บ่มักแฟชั่นหรือว่าอิหยังมากมาย ใส่ได้ทุกโอกาสอะไรเงี้ย ก็มาซื้อของที่นี่ได้ค่ะ เพชรก็ใช้เวลาเกือบมื้อ อ่า สองชั่วโมงนะ ประมาณสองชั่วโมงซะ โอ๊ย บ่แม่นสามบ่ค่ะ เพราะต้องนั่งกินกาแฟกินนั่นกินนี่อีกกับครอบครัวค่ะ นี่ล่ะค่ะสภาพร้าน คนก็บ่หลาย ทุกร้านก็ยังเหมือนเดิมค่ะ ต้องทาแอลกอฮอล์แล้วก็ใส่ ใส่ผ้าปิดปากไปค่ะ แต่ลูกชายอายุสิบสองปีบ่ต้องใส่ คนต่ำกว่าสิบสองปีบ่ต้อง เด็กน้อยต่ำกว่าสิบสองปีบ่ต้องใส่เด้อค่ะ นั่นล่ะค่ะ ซื้อของกันเรียบร้อยก็หอบพะรุงพะรังของไผของมัน มีความสุขกันทุกคนยกเว้นคนจ่ายเด้อค่ะเด้อ กระเป๋าแฟบค่ะ นี่รถคันนี้ก็คือเพชรสิไปซื้อเด้อค่ะเด้อ ได้เงินจากยูทูบเบอร์เมื่อไหร่เพชรก็จะซื้อคันนี้แต่จะเปลี่ยนเป็นสีขาว คลิปนี้ขอฝากไว้แค่นี้ล่ะค่ะ เจอกันคลิปหน้าเด้อค่ะเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งกริ๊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 งค่ะ เพื่อจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเพชรเด้อค่ะเด้อ สาวอีสานในNorway Oslo ขอลาไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ